อ่าครับ week ที่สิบสี่ครับชาลีซีซั่นสิบหก คู่แรกครับวันนี้ครับเป็นนานโจ๊กเกอร์ครับอันดับสามครับเจอกับซูดอันดับสี่ครับมาโคน้อยเกือบได้จอบ แหม่พันมาสเต็มเลยครับจอบ นัดที่แล้วนี่พักบาดเจ็บไปครับ มาสอนเดลตะโยนเป้าอยู่ทิมเบอร์ หาครับ แน่แน่แน่ อ่าเจ้าไอด้วยครับนัดที่แล้วไม่มาครับเจ้าฮอปเจ้าไอครับ ทีมโดนไปเจ็ดลูกครับนัดที่แล้วเจ็ดหรือแปดครับ เจ็ดครับเจ็ดสองครับ ออฟ ออฟเล่นกับสอนเดลตะ สอนให้มา ทิมเบิล คือมาจอบเจ้าออฟลองไหมแม่ล็อกหนึ่งจังหวะ ไม่ลองครับ จ่ายเข้ากลางให้ไอ ไอคืนสอนเดลตะ สอนตะ ลองเปิดแล้วลูกนี้เอฟยิงติดครับ แล้วยิงโอ้โหหลุดกรอบครับไอครับ อ่า หาครับเปิดมาซูดเริ่มก่อนแล้วครับ บอลเลอร์ครับได้กลับมาประจำการครับแทนดาวิดเอ็กครับ ลาป่วยครับดาวิดเอ็ก จอสันโตสจอสันโตสโยนไปเพียวลิคุ ให้มาโคน้อยมาโคน้อยมาโคน้อยล็อกไว้มาโคน้อยมาโคน้อยแล้วโยนข้ามแม่เพียวลิคุเสียบอลครับออฟลากขึ้นมาครับเจ้าออฟเจ้าออฟแล้วลองยิงครับข้ามคาน ทำไม บอลลากมายิงไกลครับลูกถนัดของเจ้าตัวครับเจ้า เบตตี้ เบตตี้ไปทางที่จอสันโตส จอสันโตสให้ คุณชูครับปอนนุชิ ปอนนุชิ วันนี้ใส่เสื้อผิดครับ มาจากกรุงเทพ เบตตี้ตั้งเที่ยวพิลิคุ เบตตี้ เบตตี้ล็อกคืนหลังไปจอสันโตสจอสันโตสให้ ปอนนุชิปอนนุชิพยายามจะดึงครับ
ปอนุชีไม่อ่านปอนุชีไม่อ่านไลน์กลุ่มครับ
และทำบอลออกครับ หาครับมา F เจไปตั้งที่สอนเนตะเอ้าแล้วหลอกผิดจังหวะครับแม่ บอล เกือบถึงโคนาเทพ นี้ไม่มีผู้รักษาประตูครับ <coughs> ให้โคนาเทพไปยืนครับ ออฟออฟโยนแล้วจอสันโตสดักได้จอสันโตสลากขึ้นมาจอสันโตสให้ไปมาโคน้อยมาโคน้อยมาโคน้อยเลี้ยงไปมาโคน้อยติดเจฟเจฟเจฟลากไปไอไอดึงไว้แล้วคือหลังครับ ไอให้ไปตั้งที่สอนตะ สอนตะจ่ายไปทีมเบอร์ ดาวซันโวอันดับสามของลีกครับ อันดับหนึ่งของทีมครับทีมเบอร์ ยิงไปหน้าประดับสิบสามลูกครับตอนนี้ครับทีมเบอร์แล้วโยนครับจอบแล้วทีมเบอร์ได้โมงแล้วออกครับ ประจำการหน้าเป้าครับทีมเบอร์ ศูนย์หน้าเบอร์สิบเก้าครับ ปกติเล่นกองหลังครับซีซั่นนี้มาเล่นกองหน้านี่ ทำประตูเป็นกอบเป็นกำครับมาคนน้อยแล้วจ่ายพลาดอีกแล้วครับทางด้านโจ๊กเกอร์เสียบอลครับ ซูด เราโยนครับสอนตะไปที่ว่างเบตตี้ตวัดแล้วออกไปครับเป็นบอลของซูดครับ ได้ตั้งกันใหม่ครับ ออฟ ออฟให้สอนเนตะ สอนตะให้เอฟ เล่นเป็น กว้างๆครับให้ทางด้าน โจ๊กเกอร์วิ่งไล่แล้วก็โยนยาวไปทิมเบิลยิงลูกนี้แม่ตัวเลเออร์หนึ่งเซฟแล้วครับตัวเลเออร์ เอฟเอฟคือหลังไปก่อนครับตั้งใหม่ที่จอบ แม่ลูกวางของจอบน่ากลัวครับแล้ววางอีกครับแล้วติดจอสโตสแล้วปิ้นมาทิมเบิลตวัดแม่ ไปตรงกรอบเลยครับทิมเบอร์ ตวัดด้วยขวาลูกนี้ครับ <coughs> จอสันโตส ให้แบบปอนนุชีปอนนุชีเล่นกับจอสันโตสให้เพียวริคุเพียวริคุแล้วจ่ายไม่ผ่านเจ้าออฟครับ สอนตะเอ้าเอไอไม่ดีปอนนุชีเล่นจังหวะเดียวจอสันโตสสวยครับจอสันโตสเติมขึ้นไปแล้วแล้วจ่ายพลาดแม่ แล้วไอแก้เพชรได้ครับทางด้านซูดแล้วไม่รีบครับ บอลตั้งที่จอบ ออฟ ออฟจ่ายไปเอฟ เอฟให้ออฟ ออฟให้สอนเนตะสอนตะแทงลูกนี้ทิมเบิลทิมเบิล ทิมเบิลไว้แล้วติดเบตตี้แล้วทิมเบิลทิมเบิลไปได้ทิมเบิลไปได้แล้วทิมเบิลให้มาเจ้าเอฟได้ตั้งล็อกหนึ่งจังหวะแล้วยิงอุ้ยเข้าข้างครับ ว่าบอลเล็งน่ากลัวครับเจ้าเอฟ ลูกถนัดของเจ้าตัวอยู่แล้วครับเลี้ยงมาทำเองหาครับเพียวริคุเพียวริคุให้ปอนนุชีแม่ ช่องสวยครับแต่ว่าบอลมันแรงครับ รู้สึกว่าเริ่มหอบแล้วครับปอนนุชี หาครับไอ ไอลากกับเจ้าไอแล้วเข้าซ้ายด้วยแม่ไปตีครับดักไว้ก่อนครับ แม่ซ้ายของเจ้าตัวได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ แต่ประจำการทางซ้ายครับ เท้าที่นั่นอ้าวปอนนุชีดักได้เพริคุเพริคุจ่ายให้มาโคน้อยทันด้วยแล้วถึงมาเบตตี้คนเดียวเบตตี้เบตตี้ล็อกแล้วแม่บอลมัน หลุดเท้าครับไม่ได้ยิงครับ ไอ ไอมาที่สอนแล้วตะ <coughs> สอนข้ามไปทางจอบ ออฟ เริ่มสลับตำแหน่งไงครับ แล้วเล่นมา ทิมเบิล ทิมเบิลล็อกผ่านมาได้ลูกนี้สอนตะแล้วจ่ายเข้ากลางโดนจิ้มไว้แล้วสอนตะไปเอาบอลคืนได้ครับสอนตะเปิดลูกนี้ติดจอสโตสเพริคุไปตั้งแล้วเจ้าออฟดักได้ข้ามหัวมาเจ้าออฟลูกถนัดยิงอุ้ยข้างอีกครับ มาลองได้ลองส่องไปสองทีแล้วครับจอบ อ่าตั้งใหม่แล้วครับ วันนี้ไม่มีไผ่เลล่าไม่มีอลิซิแม็กอลิเตอร์ครับ แล้วเอฟลากมาครับเจ้าเอฟลากมาลูกแบบนี้แทงมาแม่ทิมเบิลชาร์จไม่โดนครับ แม่เราบอลฉลับออกไปครับ แม่ยิงไม่เต็มครับทิมเบิล อ่าเล่นแบบมาโคน้อย มาโคน้อย คืนไปเบตตี้ เบตตี้ เบตตี้เบตตี้ลากไหวครับเบตตี้เบตตี้กินตัวมาแล้วเพียริคุจ่ายไปปอนนุชิยิงลูกนี้แล้วโอ้โห โอนาเทพครับขวางไว้ได้ครับยิงไม่เต็มครับปอนนุชี พยายามยิง ตามน้ำครับแล้วเจ้าตัวเปิดลูกนี้สอนตะมงไว้ก่อนครับ อ่าครับโจ๊กเกอร์เริ่มบุกแล้วครับ แล้วจ่ายติดครับ วันนี้ขาดตัวเลี้ยงตัวลุยครับ โจ๊กเกอร์ มาในรูปแบบที่มากันเป็นตำแหน่งครับ พยายามเล่นเร็วเบตตี้ยิงลูกนี้ครับติดโจเอฟ ยังได้ต่อเนื่องครับโจ๊กเกอร์ แล้วโยนข้ามไปเยอะครับเพียริคุ ไอออฟ ออฟเล่นมาไอ ไอ ไอมาที่สอนนารุตะ สอนตะให้ แล้วไอพยายามแทงช่องทิมเบิลมามาก่อนแล้วข้ามแม่ ไม่รู้กันแล้วครับทิมเบิลพยายาม เปลี่ยนแกนครับอาครับปอนนุชีปอนนุชีชิงมาเพียวริคุ เพียวริคุเพียวริคุให้ไปอาโคน้อยบอลออกไปแล้ว อาครับทิมเบอร์ออกครับส่งโจนาทีครับ ตรงไปครับดูครับยังมีปัญหาการบาดเจ็บหรือเปล่าโจนาที เมื่อวันพุธนี่อุ่นเครื่องแล้ว ขาพลิกไปนิดนึงครับ โยนไปจไว้เจ้าไว้พลิกเล่นสวยครับเจ้าไว้ลากกินตัวมาสองสามแล้วพยายามใช้ speed แล้วบอลมันแรงครับ โอ้โห เจ้าตัวมั่นใจในความเร็วครับลูกนี้ครับ แต่แรงไปหน่อยครับ เบตตี้ เบตตี้เล่นมาจอร์จซันโตส จอร์จซันโตสไปทางซ้ายที่มาโคน้อย มาโคน้อย มาโคน้อยคือหลังครับตั้งที่เบตตี้ เบตตี้แทงไปเพียวริคุเพียวริคุโดนจิ้มอาครับโจนาทีโจนาทีเสียบอลอาครับเบตตี้เบตตี้เบตตี้เล่นเพียวริคุโดนแตะลอดขาเอาแล้วครับเจ้าไอ้ speed เจ้าตัวมาเจ้าเอฟเจ้าเอฟแม่โดนจอร์จซันโตสครับดักไว้ดีครับจอร์จซันโตสจ่ายมาปอนุชีชิงชิงมาเพียวริคุให้ไปปอนุชีครั้งหนึ่งปอนุชีปอนุชีข้ามฟากติดโจนาทีแล้วปอนุชี โดนสอนตาเอ้ายังจิ้มได้ครับแต่บอลไปอยู่ที่ซูดครับโจนาทีให้มาสอนตะลุยขึ้นมาแล้วทางซ้ายเอฟเอฟปาดเข้ามาไอ้ยิงแม่ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหขึ้นมาได้ลุ้นตลอดกับบอลของซูดครับ อ่าครับไม่เล่นครับ เพริคุ เพริคุให้มาปอนุชิ เพริคุ เพริคุไปตั้งที่จอสันโตส จอสันโตสจ่ายสั้นๆเพริคุเพริคุโยนแทงช่องแม่ไปตีถึงไหมแม่ไปตีไปแย่งได้ปอนุชิปล่อยบอลออกครับ ปอนุชิงัดลูกนี้เบตตี้ได้โมงตั้งให้เพียวลิคุแต่งหนึ่งจังหวะเพียวลิคุลองฉีดยาแม่ข้ามคานครับ เอาแล้วครับเรียกแล้วครับแมทแล้วครับ <laughs> ปอนุชิครับออกครับส่งคุตี้ลงไปครับ อ่าครับอย่างเรื่อยๆครับ ผ่านมาสิบนาทีตอนนี้สกอร์ทั้งคู่ยัง ศูนย์ศูนย์ สอนตะ ไปตั้งไอไอ ไอดึงจังหวะไว้ครับจอยจอยข้ามฟากแล้วไม่ผ่านครับปล่อยให้คนเทพ คนเทพโยนเป้าอยู่ที่สอนตะเอาบอลลงสวยครับสอนตะบังไว้สอนนารุตะ สอนนารุตะไปทาง จอย ไอแทงเอาแล้วครับเอฟแม่ไม่ยิงไม่ได้ครับคืนหลังครับ แล้ว โยนลูกนี้สอนตะไอเข่าสายแล้วลองยิงแม่โตเลยเฮอครับยังได้เพลิคุเพลิคุ พยายามสกัดแม่ไปเล่นหน้าประตูครับเสียบอลโจนาที โจนาทียิงติดจอสโตสแล้วเพียริคุเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ โหนเทพเอาบอลลงได้ครับ เลยมาออฟ ออฟลากขึ้นมาครับจอบ จอบเจ้าออฟแล้วโยนให้สอนตะพยายามจังหวะเดียวแม่ ตรงนี้เข้ามือโตเลเฮอร์ โตเลเฮอร์ ใช้เท้าให้จอสันโตสครับ แล้วโยนครับเป้าอยู่ที่มาโคน้อยมาโคน้อยมาโคน้อย บอลโดนเจ้าเอฟออกไปครับ มาโคน้อย เล่นมาเห็นเพียวลิคุแม่เสียบอลครับเอฟเอฟคืนคนเทพ คนเทพคนเทพจ่ายเข้ากลางครับ โจนาทีให้ไปสอนตะพลิกบอลไม่รีบครับซูด เป็น กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซูดได้ครองบอลครับ ถือว่าเน้นครองบอลแล้วก็เน้นทำเกมมากกว่าครับ อาศัยลูกฉาบฉวยครับ ส่วน บอล counter attack นี่จะเป็นของเราลองยิงครับ เป็นของโจ๊กเกอร์ครับ ตัวเลี้ยงกินตัวครับต้องเปลี่ยนแผนเยอะครับวันนี้ครับโจ๊กเกอร์ ไปตี้ไปตี้คืนไปจอร์ซันโตสจอร์ซันโตสจ่ายมาโคน้อยมาโคน้อยแม่ พยายาม ดีลุกซ่อนครับ ให้เบตตี้เติมครับไม่ได้เติม แต่ครับบอลกลับมาเป็นของซูดอีกแล้วครับ กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ บอลส่วนมากเป็นของซูดครับ คู่นี้รู้สึกเจอกันมาสองครั้งนี่ ผัดกันแพ้ผัดกันชนะหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับนัดที่แล้วทางด้านซูดเป็นฝ่ายชนะไปครับส่วนนัดแรกเป็น โจ๊กเกอร์ครับตอนนั้นใช้ชื่อคัมแบ็กครับเอาชนะได้รู้สึกนะครับ ถ้าจำไม่ผิดคูตี้หยังแข็งแหม่คูตี้จิ้มไว้แต่โดนเจฟเจฟต่อกลับมาไอไอแต่งแต่งไว้แล้วมองมุมกว้างไอเข้าซ้ายด้วยแล้วให้เจ้าออฟลองยิงไกลมาโตเลเฮอร์ครับ super save ครับ เผลอไม่ได้ครับเจ้าออฟครับวางเท้ายิงไกลอีกแล้วครับ บอลมันมุด มุมพอดีครับ แต่ว่าโตเลเฮอร์ไม่ แล้วออฟแต่งมาเจ้าออฟเลี้ยงขึ้นไปแม่ลูกถนัดเจ้าตัวแล้วปาดโอ้โหยิงติดครับ โอ้โหให้เจ้าออฟเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้ครับ เจ้าตัวนี่เป็นคนเลี้ยงบอลดีครับแล้วก็ยิงบอลดีด้วยครับสอนนารุตะลองยิงมา บอลออกไปเยอะครับ จอร์ซันโตสจ่ายให้มาโคน้อยแรงครับ ไม่ต่อบอลยังไม่ได้เลยครับโจ๊กเกอร์วันนี้ไม่มีตัวเก็บบอลครับ <coughs> ทั้งคู่นี่ แต้มเท่ากันนะครับทั้งคู่นี่ แต่ทางด้านโจ๊กเกอร์ครับประตูได้เสียดีกว่าครับเอฟเอฟเกี่ยวได้แล้วบอลออกครับ อ่าครับเพียวริคุ เพียวริคุให้คูตี้วิ่งลูกนี้คูตี้แม่ไปหยุดวิ่งครับ เจ้า เจ้าตัว speed ไปถึงแล้วครับ แม่ไปหยุดนิดนึงครับ <coughs> อ่าครับเลยมาเอฟเอฟให้ออฟ ออฟไปทางสอนนาตะสอนตะแล้วมีทางกลางครับไม่จ่ายโจนาทีมีช่องครับโจนาทีลองยิงครับติดเบตตี้ อ่าครับเหลือสิบนาทีครับครึ่งแรกครับสกอร์ยังศูนย์ศูนย์ครับ โยนครับแล้วสอนตะตั้งไว้สอนตะไปครับเจ้าออฟอีกแล้วลูกนี้เจ้าออฟได้เลี้ยงขึ้นมาครับเจ้าออฟแล้วให้เอฟเอฟตั้งที่สอนนารุตะลองยิงข้ามอีกแล้วครับวันนี้ลองเยอะครับสอนนารุตะครับ แม่ ฉาบฉวยยิงฉาบฉวยยิงครับ ครับโตเลเฮอร์ให้จอร์ซันโตสเป็นคนตั้งจอร์ซันโตส จอร์ซันโตสครับโยนครับเป้าอยู่ที่คูตี้คูตี้โมงได้คูตี้ตามเก็บได้คูตี้คูตี้คูตี้ชักทกไหมชักทกไหมไม่ชักทกครับคือหลังให้โจนาทีไปเลยครับคูตี้พลาดครับสามต่อหนึ่งแล้วแล้วไอ้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จ่ายกันพลาดครับหนึ่งศูนย์ครับ สูตรขึ้นนำโจ๊กเกอร์ เอเอที่กับตัน เอที่พี่ <laughs> กัปตันวางของไว้แล้วนั่น อ่าครับหนึ่งศูนย์แล้วครับเจ้าไอครับ และลูกนี้และลูกนี้ ครึ่งแรกครับ แล้วเอ้า แล้วทำอะไรครับแล้วเบตตี้ยิงครับเพียริคุทำอะไรครับไม่บอกเพื่อนครับโอ้โห สูตรงงไปด้วยนะครับ อ่าครับหนึ่งศูนย์ครับตอนนี้ครับ มาถ้าเป็นเรียวไทม์นี่สูตรกลับไปขึ้นอันดับสามเอ้าแล้วไม่ออกครับสอนนารุตะสอนนารุตะ สอนนารุตะข้ามฟากแม่โจนาทีครับตรงกลางแล้วลองยิงแม่โตเลเฮอร์ครับ super save ครับ ปัดได้ครับโตเลเฮอร์ วันนี้ออกแรงเซฟไป สามสี่ ลูกเหมือนกันครับโตเลเฮอร์โยนมาแล้วยิงครับเจ้าไอ เบตตี้ปล่อยออกครับเป็นบอลของซูดครับเปิดโดยไอไอไอโยนไปแล้วเอฟแม่ยิงไม่ได้เอฟตวัดลูกนี้โอ้โห แล้วโตเลเฮอร์เคลียร์ทิ้งไปเลยครับ โอ้โหเจ้าเอฟพยายาม ดีดลูกส้นครับ เอาเลยครับ ลูกส้นควายแม่ไม่ผ่านมาคนน้อยเอฟสามคนลุมครับสามคนลุมครับเอฟเอฟคืนเอาเลยครับแม่เสียไปเลยครับสามต่อสองครับหลุดมาอีกแล้วครับ แล้วให้ไอไอปาดมาแม่ไม่มีใครครับย้อนหลังสอนนารุตะครับ <laughs> แม่ทีมงานน้องบอลมาแล้วครับ ทีมงานกากครับมาครับ โอ้ ทีมงานกากครับมาถึงส่งเสียงเลยครับ เอาเลยครับโอ้โห เอาครับทีมงานกากเจอทีมงานตุ๊ดแล้วครับ จอบลากขึ้นมาครับจอบ ให้ไปสอนนารุตะสอนตะคืนแม่คุตี้เกือบดักได้ <coughs> โดนพี่สอนออกไปครับเป็นบอลของโจ๊กเกอร์ครับตั้งโดยคุตี้ คุตี้คุตี้ คุตี้มองกว้างแล้วเบตตี้ให้ไปเพียริคุหลุดแม่จับบอลไม่อยู่ครับเพียริคุ อาครับเล่นมาครับ สอนนาตะจ่ายใกล้ๆครับโจนาที โจนาทีโจนาทีเลี้ยงไปเอาแล้วครับเอฟได้มีจังหวะง้างเรื่องนี้โอ้โหครับไม่ตรงครับแม่เอาครับโจนาทีครับ อ๋อครับส่ง ทีมเบอร์ลงไปครับ มาดูสึกขัดใจครับเจ็บอยู่อีกครับโจนาทีคูตี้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 ชักถกไหมคูตี้คูตี้แม่เอาตัวรอดได้ครับ เอาครับ เหลือหกนาทีครับครึ่งแรกครับ ปอนนุชชี่รู้สึกว่าจะไม่ลงแล้วครับ <laughs> อ่าครับเจ้าเอฟได้ง้างอีกแล้วยิงลูกนี้แม่ บอลมันออกไปครับ ว่าทีมงานกากบอลครับ อาครับตอนนุชชี่ครับแทนเบตตี้ ตอนเลเฮอร์ให้ไปเพียริคุเอาเลยครับกินตัวมาได้อาคูตี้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 ลองยิงแม่ โอ้ฉลับคนเทพออกไปครับ <laughs> ทีมงานกากเจอทีมงานตุ๊ดครับโอ้โหขู่แล้วครับ อ่าครับบอลเปิดที่เพียริคุเพียริคุ เพียริคุยัดมาแม่ แล้วเป็น corner อีกครั้งครับโดนเจ้าไอออกไปครับ เพียริคุ เพียริคุโยนลูกนี้มองออกไปครับ ทางซอนตะ โจ๊กเกอร์ยังได้บุกต่อเนื่องครับเอาครับห้าทีครับดูครับว่าจะได้ประตูตีเสมอไหมครับแล้วจ่ายแม่หลอกสายตามันก็น้อยฉีดยาเลยครับเจ้าเอฟเซฟได้ครับโอ้โห เหลือลายครับ ทางลีลาของปอนุชี อ่าครับเปิดโดยเพียริคุ เพียริคุให้ไปจอห์นซันโตสไม่ถึงครับอ้าวเล่นเร็วหรือเปล่าครับ ซูดซูดเล่นเร็วครับจอห์นซันโตสจับไม่ได้ครับทิมเบิลทิมเบิลทิมเบิลรอเพื่อนแล้วจ่ายลอดขาเอ้าเจ้าออฟ ยังดึงไว้ครับคูตี้จิมออกไปก่อนครับ อ่าครับโคนาเทพ โคนาเทพ ไปครับสอนตะ สอนตะเล่นตรงกลางครับไอ ไปตั้งที่โคนาเทพ โคนาเทพแล้วลองอีกไหมครับสอนตะเล่นกับเจ้าไอเจ้าไอปล่อยบอลแล้ว เจ้าไอขึงครับลากมาแล้วยิงด้วยขวาแม่โตเลเฮอร์แล้วบอลมันหลุดออกไปครับโอ้โห เซฟอีกแล้วครับโตเลเฮอร์ อ่ะครับจอบเปิดเองแล้วครับ จอบให้มาทิมเบิลยิงแม่หลุดกรอบครับ อ่าจอร์ซันโตสให้ไปปอนนุชี ปอนนุชีไม่เล่งครับจอร์ซันโตส จอร์ซันโตสจ่ายมาให้โคนาเทพเฉยเลยครับคนละช่องกับเพื่อนอาสอนตะโดนเพลิคุจิ้ม บอลยังได้ซูดครับ เอาต้องพันแล้วครับ โจนาทีครับข้างสนามนี่ เอาครับไอเข้าซ้ายอีกแล้วครับเจ้าไอให้มาออฟแม่แรงไปครับ ปอนุชีลากมาเพียริคุเล่นกับปอนุชีแล้วข้ามไปคูตี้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 เข้ามาปอนุชีเอาเลยครับปอนุชีปอนุชีให้มาโคน้อยมีช่องมาโคน้อยให้มาคูตี้ยิงแม่ติดเจ้า ติดโคนาเทพครับ หันหลังเซฟไว้ได้ครับ เอาครับทีมงานกากบอลมาอีกแล้วครับทีมงานกากบอลโอ้โหครับ คืนไปครับจอร์ซันโตสต่อยให้โตเลเฮอร์แหม่เล่นดีครับเพลิคุ เพลิคุ มาครับจอร์ซันโตสเอาเลยครับเริ่มเริ่มอาศัยช่วงซูดหมดถอยหลังครับเป็นฝ่ายขึงมั่งแล้วครับทางโจ๊กเกอร์เอาครับเพลิคุเพลิคุดึงจังหวะไว้แม่ ปอนนุชชี่ไม่ได้วิ่งครับจะหลอกส่งครับลูกนี้ เอฟ เอฟ โยนครับเป้าอยู่ที่ทิมเบิลโมงไว้เรียบร้อยเลยครับ สองศูนย์ ครับได้อีกแล้วครับทิมเบิลครับ แม่นี่ระดับอันดับสามดาวซันโวครับตอนนี้ครับทิมเบิล โอ้ สองศูนย์ไปแล้วครับซูดครับ โอ้บอลเปิดแม่นๆครับเพียรคุยิงลูกนี้ติดโคนาเทพครับ แม่บอลตูมเดียวนี่เป็นประตูตลอดครับซูดครับ แม่หลังลอยไม่ได้ครับโจ๊กเกอร์ วันนี้ขาดตัววิ่งครับ เราโยนไปติดสอนตะเอาครับแล้วโอ้โหคูตี้ครับยังได้เบตตี้เบตตี้โมงไว้พลาดเอาครับทิมเบอร์ครับแม่รีบไปหน่อยครับทิมเบอร์ตวัดยิงเลยครับ <coughs> เอ้เวลาเข้ามากับเราเจอเราต่ะ มาเต็มเลยล่ะ <laughs> อ่าครับมา จอร์ซันโตสเลี้ยงขึ้นมาครับเริ่มเล่นกลางแล้วครับจอร์ซันโตสเพียวริคุดึงจังหวะไว้ไปจอร์ซันโตสมีช่องมีช่องขอหน่อยแม่ ยิงเข้าข้างตะข่ายเลยครับ จอบลากขึ้นมาครับเจ้าออฟพยายามกินตัวอ่าครับเจ้าออฟบอลไม่ออกครับจอบ ถึงไว้ได้อ่าครับไปตั้งที่โคนาเทพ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 เลี้ยงไปติดแล้วลูกนี้บอลมันเอฟครับตามไปเล่นได้ครับเจ้าเอฟเจ้าเอฟ มีช่องอีกไหมครับอ้าวแล้วหลังลอยอีกแล้วครับ หลังลอยอีกแล้วครับแล้วจ่ายมาไอมาลูกนี้โอ้โหย้อนหลังครับ อ่าครับเหลือหนึ่งนาทีสามสิบหกวิครับ โจ๊กเกอร์จะได้สักประตูไหมครับครึ่งแรก ปอนุชีไปจอสันโตสลุกขึ้นมาครับจอสันโตสบุกขึ้นมาจอสันโตสจอสันโตสเข้ายิงซ้ายแม่ติดโคนาเทพอีกครั้งครับ อ้าวครับ บอลที่เพียริกุ เพียริกุปาดไปแล้วคูตี้โอ้โหครับ บังคับเข้าทาง แม่บังคับเข้าเสาแรกครับ แล้วโยนฉลับมาเอฟเล่นอีกแล้วครับเอฟลองเปิดให้ทิมเบอร์วิ่งแล้ว speed ถึงด้วยแม่บอลโอ้โห ไปโดนส้นเท้าออกครับเอาครับห้าสิบสามวิแล้วลากขึ้นมาครับดูครับ แล้วแล้วลากไปครับคูตี้คูตี้วันนี้ผิวครับคูตี้คูตี้ข้ามมาจอสันโตสจอสันโตสได้ช่องอีกแล้วครับเราลองยิงแม่ติดโคนาเทพอีกแล้วครับ แม่โคนาเทพวันนี้ครับ สามสี่จังหวะครับบล็อกได้หมดครับแล้วจ่ายไปติดแล้วเบตตี้ยิงข้ามคานไปไกลครับลูกนี้ <coughs> อ่าครับยี่สิบห้าวิครับ สูตรจะรักษาสกอร์ไหม กล้องฟ้องครับ โอ้ แล้วจ่ายติดแล้วลูกนี้ไม่ทัน ไม่ทันครับลูกนี้ เอาแล้วครับเหลือสิบวิเอาดูว่า จ่ายไปออฟ ออฟลองยิงไกลครับ แล้วหมดครึ่งแรกครับ